โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับรองแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับเจอกับโรงเรียนเทพมงคลรังษีครับแข่งกันมาคนละนัดเก็บกันได้คนละนัดครับและเกมนี้ครับวัดกันเลยครับว่าใครจะดีกว่าในสายดีครับ
เชื่อกระเตือน
เอาครับเสิร์ฟครับทางด้านเทพมงคลรังษีครับ
ใช่ครับ น้องปุญญพรครับเสิร์ฟครับจังหวะนี้รับได้ตั้งมาตีลูกนี้ บอลไปทางแดนหลังครับแล้วก็ตั้งมาตีเหมือนกันครับแต่ติด
อื้อฮือ
แล้วยังไงครับมีเสียงนกหวีดผู้ตัดสินครับ
โฟร์บอลค่ะ
โฟบอลครับ ตีมาลูกนี้ครับ และตั้งมาได้หัวเสาตีแล้วก็ติด และเรียบร้อยครับ
อืม ชูนิ้วโป้งให้เพื่อนเลย
เอาครับเสิร์ฟครับ ทางด้านอินดี้เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับ มาหัวเสาฝั่งซ้ายฟาด
อื ม
แล้ว เป็นแต้มไปเลยครับของทางด้านเทพมงคลรังสี
บุญสิตานะคะ
เอามาดู แต้มที่สี่ครับใครจะได้ไปรับมาลูกนี้ไม่ดีแล้วก็ต้องตีข้ามมาเอมม่า จังหวะนี้เซตมาตีติดบล็อกครับโอ้โหอีกครั้งหนึ่งครับที่บล็อกแน่นและทำงานครับน้องนภัสสร
ปฐมครับอาครับเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา บอลแรกได้ครับเทพมงคลให้มาวางดักไล่แล้วเพื่อนมาลองไม่ทันแล้วครับ
อืม ทุบเป็นแรงอย่างเดียวนะคะ หยอดมาเบาๆก็เป็นคะแนนได้เหมือนกันค่ะ เทพมงคลรังสีเสิร์ฟมาเป็นโอกาสของกีฬาอ่างทองตบหมายเลขสิบเอ็ดน้องปายนภัสสรโอ้โห
เสิร์ฟโดยน้องเอมม่าครับ เอมม่าเสิร์ฟข้ามมาลูกนี้ ตั้งดีครับลูกจังหวะนี้มีโอกาสบุกแล้วก็ตีเบาๆไปที่ว่างครับโอ้โห น้องบุญสิตาครับ
เจอบล็อกสูงใหญ่ก็ต้องปรับครับแล้วทำได้ดีครับเสิร์ฟมาโอ้โหแล้วเอสไปเลยครับ
บุญสิตาเสิร์ฟมาลูกนี้รับได้บอลแรกค่อนข้างดีแล้วก็ฉลาดครับลูกนี้แต่ไปแต่ว่ายังแก้ได้ตีลูกนี้
อื้อฮือ
ลิเบโร่พุ่งไปรับและตั้งมาตีก็ต้องไปไปตีใช้ป้ายเอาครับแล้วก็สามเมตรหลังเคาะมาลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ
โอ้ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับทางด้านบุญสิตาครับ
้
ตีล้นไปครับ
เอาละครับ
โค้ชโค้ชเครียดฮะ
ยังเป็นบุญสิตาเสิร์ฟอยู่ครับ และ
อุ๊ย
รับมาและแต้มอีกแต้มครับสำหรับบุญสิตาครับโอ้โหยาวๆไปเลยครับ
โอ้หยุดเสิร์ฟกี่โมงล่ะครับ
เอาครับเสิร์ฟมาอีกแล้ว ตั้งมาลูกนี้ขึ้นมาน้องปายปายติดเน็ตไปหน่อยจังหวะนี้ได้บุกแล้วครับบุญสิตาหยอดไปที่ว่างแล้วก็ยังรับไม่ได้และน้องปายแก้ไขยังไงครับชกข้ามมา
อื้อฮือ โอ้โฮ
ยกให้เพื่อนหนาวไม่ยกโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหสุดยอดครับเซตข้ามลงไปที่ว่างครับดูครับเอกอภิรัตน์นี่ <laughs> ยัง พูดไม่หยุดเลย
โอ้โฮ
โดนไปอีกแต้มเลยครับยังไม่ขอเวลานอกครับโอ้โห
โอ้
ยังฮะ
สิบสองต่อห้าครับ
สวยมากของน้ำผึ้งนะคะ
ครับ
นี่ โอ้โฮ เข้าจุดเดิมเลยค่ะ แต่ลูกนี้เราไปได้แล้วก็ตบข้ามไปก่อนนะคะ
โอ้โห
โอ้นี่ฮะ ยังเป็นปัญหาอยู่ครับเกมรับอ่างทองนี่ช่อง
ย
ค่ะ
ว่างเต็มครับโอ้ที่ว่างข้างๆนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ที่ว่างตรงกลางนี่ตลอดนี่ไม่ได้นะครับ
อื้อฮือ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะคะ มันจะเหงาเกินไปนะ
ครับ
มีที่ว่างเยอะเนี่ย
<laughs> ครับโอ้ย
อ่าครับเสิร์ฟมาครับบอลแรกได้ครับทางด้านอ่างทองยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายนั่นแหละครับหายบ้างแล้วครับลูกตบของด้านอินทูออน
อ่า ครับ
โอ้ อ่างทองเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมารับบอลแรกไว้ได้ เซตมาให้สามเม็ดหลังเคาะไปเบาๆที่ว่างตรงกลางอีกแล้วครับจัน นะคะ
อ่า นั่นแหละครับเขาเห็นจังหวะนะครับเอาครับมาดูเกมลูกนี้กันก่อนเอมม่าตีข้ามมา จังหวะนี้ตั้งเงินมาแล้วหัวเต็มๆครับติดบล็อกออกไปครับโอ้โหตีอัดบล็อกออกไปเลย
อืมแก้ยังไงครับอ่า
เข้าไปลึกกว่าบอลแล้ว เพราะต้องง้างออกไปก็เลยไม่ได้ตำแหน่งเท่าไหร่นะคะ
ฮะ เอาครับ
มาค่ะ
เซตมาลูกนี้ปลายตี
อืม
ริเบโลยังรับไว้ได้แล้วตั้งมาได้ตีลูกนี้วิสุตา ยังอยู่ปลาย ป้ายข้ามไป เซตมาลูกนี้ตีอีกทีครับโอ้โหแล้วก็เป็นผลครับได้แต้มขึ้นแท่นเลยครับโอ้โห
เซตพอยต์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เรียบร้อย อ๋อ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ จบเกมเลยค่ะ น้อง หัวรถจักรขวาหัวรถจักรของเราน้องบุญสิตาจัดให้คะแนนสุดท้าย
โอ้โห
ตบอัดใส่บล็อกค่ะ โอ้โหดุเดือดจริงๆค่ะ
อ่า
โคลังสีจะได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา ลูกนี้รับได้เซตมาลูกนี้ตีครับ ยังรับได้อยู่ ยังไงครับเนี่ยเทพมงคลรังสี ตีลง
อืม
<laughs> หล้นเลยครับเอมม่าพยายามวิ่งไปเงยมองเลยโอ้โห ผิดหวังครับเอมม่า และตั้งลูกนี้
เอมม่าอื้อฮือ
ตี เซตมา เอา ตีข้ามมาแก้ข้ามมา แล้วเอมม่าขอตีอีกที
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
ดาบแรกไม่ได้ ลงดาบสองเลยค่ะ น้องเอมม่านะคะ
ของ
อินดี้แหละครับอ้าวฉลับเน็ตครับยกมาหัวเสาฝั่งซ้ายฟาดโอ้โห
อินดี้ครับ
เฮ้ย
หายเลยครับหนักๆครับ เอาครับเสิร์ฟครับทางด้านเทพมงคลรังสีครับเสิร์ฟมาดวงธิดาบอลแรกได้ครับ ยกมาเอมม่าครับ
เนี่ยครับ
ได้เหมือนกันครับนี่ฮะ
ตีติดบล็อกแล้วมา
เอมม่าครับ
เอ็มมาเสิร์ฟมาลูกนี้ลิเบโรรับไว้ได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับตั้งมาแล้วเคาะข้ามแล้วก็
เสิร์ฟ
อืม
ติดบล็อกจังหวะนี้ตีครับแล้วก็เอ็มมารับไม่ได้ ตั้งมาอีกทีน้องปายตีลูกนี้ฉลับออกไปเลยครับแม่
คือต้องต้องเสิร์ฟครับ
เอ็มมาเสิร์ฟ
เลือก
ลูกนี้
โอ้โฮ
อ่าแล้วเซตเหมือนเดิมครับช่องเดิมเลยครับแม่แต่มันเปลี่ยนฝั่งเท่านั้นเองครับ
โอ้โ
โอ้โฮ
โอ้โห
หเหนียวและคล่องมากครับการเคลื่อนที่นี่ดีมากๆครับเอาครับกีฬาจังหวัดอ่างทอง เสิร์ฟมาบอลแรกได้เลือกมาให้บุญสีตาครับ
อื้อฮื อ
หัวรถจักรครับวิ่งเข้าชานชลาครับ
ส่วนสูงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่กระโดดตบกันตุ้มตาม
เอาครับ
เอาครับตีครับจังหวะนี้ พวกไปยังรับไม่ได้และตีบ้าง จังหวะนี้โอกาสบุกของทางด้านโรงเรียนกีฬาอ่างทองแล้วไปแตะหยอดแล้วก็เป็นผลครับแม่ ได้แต้มครับ
ต้องเปลี่ยนบ้างครับ
ก็ ค่ะ
จังหวะตีทะแยงแล้วมันสิบหกครับ อ่าครับเสิร์ฟ วันครูเสิร์ฟมาแต่รับไม่ดีเท่าไหร่ครับยกมาบุญสิตาตีลูกนี้ครับโอ้ยแล้วเป็นแต้มไปด้วยครับลงครับ
บล็อกสูงขนาดนี้ก็เอาไม่อยู่อะค่ะ ก็ลงไปเสิร์ฟนะคะ
ครับ
รับบอลแรกได้แล้วก็หยอดมาบ้างค่ะ เอมม่าเอาเท้าเกี่ยวขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
เฮ้ ย อันนี้เราพากวอลเลย์หรือตะกร้อครับเนี่ย
ลูกนี้เดี๋ยวต้องจดไว้ครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาไปทำ
โอ้นี่
โอ้โฮ
ภาพกีฬามันฮะเดี๋ยวจดไว้ก่อนครับ
ใช่ครับ
<laughs>
Shot of the day ครับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับนี่ครับ
<laughs> ครับ คือฝั่ง อ่างทองนี่หันไปแล้วครับหันไปว่าจะกลับแล้วนะฮะจะไปดีใจแล้วแต่ว่าโอ้โห
เออ
โอ้ยท่านผู้ชมครับ
งัดขึ้นมาได้ครับ
ใช่ค่ะเกี่ยวมาได้แล้วไปโดนน้ำผึ้งแบบเบา
ครับ
ๆ แล้วข้ามเน็ตไปเนี่ย โอ้โฮ
อ้าวงัดมาครับ
ไม่น่าเชื่อ
ตีข้ามมาก่อนครับเทพมงคลรังสี ให้มาปลายวาง ยังได้อยู่ครับเทพมงคลรังสี ตี ไปแดนหลังครับยังเกี่ยวได้กีฬาจังหวัดอ่างทองโอ้โหยัดเลยครับปลายครับ
เสิร์ฟครับลูกนี้เป็นทางด้านศิวิมลครับเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวเสิร์ฟดีด้วยครับแต่ว่าแก้ไขได้แล้วเป็นดีด้วยครับโอ้โหตีไล่เส้นครับ
อื้อฮือ โอ้
เอาครับแล้วลงไปเสิร์ฟครับ ปุญญพร ปุญญพรเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวไม่มีใครรับครับอะไรครับเนี่ยช็อตไปดื้อๆครับ
ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามต่อสิบหกครับเสิร์ฟมาบอลแรกไม่เข้าจุดครับโอ้เสียไปเลยละครับ
อืม โอ้โฮ
โอ้โห้
โอ
โอ้โหแล้วเป็น set point ไปเลยครับ
โอ้โฮ รับงี้เสิร์ฟวิ่งไม่ทันค่ะ
บุญญาพรเสิร์ฟมา set point ครับของเทพมงคลรังสีให้มาตีอินดี้ได้อยู่ครับ ไปตัวสาด้านขวาโยกมาแต่ว่าตีลูกนี้
ออกไปครับพยายามจะฟ้องว่าทัดครับ
แล้วทัดจริงๆครับเลยครับนั่นแหละครับ
อ่าทัดจริงๆครับ
นี่ค่ะ เซตมาให้ดวงธิดานะคะ
เออทัดจริงๆด้วยโดยน้องปุญญพรครับ ปุญญพรเสิร์ฟมาลูกนี้ พยายามจะตั้งให้น้องปายน้องปายตีลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เอาครับได้แต้มกันบ้างแล้วครับอ่างทองครับ
เอาครับเสิร์ฟกลางครับ ดวงธิดาบอลล้นมาฮันนี่รออยู่แล้วครับ
อุ๊ย โอ้โฮ
น้องไอ เสิร์ฟมา รับได้ครับ ยกมาบุญสีตาครับ
เนี่ยฮะ
โอ้
โอ้โห
จะอยู่ชานชาลาด้านหน้าหรือว่าอยู่ในโรง
ชาชลาไหนก็
โรงเก็บรถหัวรถจักรก็บิน
เออ
เออ
มาตีได้แหละครับ
เนี่ยโค้ชยิ้มเลยครับเนี่ยครับโอ้โห
เสิร์ฟมา บอลแรกได้อยู่ครับ หัวเสาบุญซีตาครับโอ้โห
แล้วครับกดบล็อก
เอาครับสิบหกต่อเก้า ยกมา หัวเสาบ้างครับตี
อืม
ยังรับไม่ได้ครับมาที่บุญสีตาครับยังเอาไว้อยู่ครับกีฬาจังหวัดอ่างทองไปครับอินดี้และนี่ครับ ตีฉลับเน็ตขอไปครับตีฉลับเน็ตลงไปครับ
เทพมงคลรังสีนะคะ
เสิร์ฟครับแล้วบอลแรกยกมาให้ไปปลายตีมาโอ้รับได้ครับปณิสลาแล้วหัวเสาบุญสีตายังอยู่ครับ ยกมาเอมม่าวิงการเดียนเลวิโอซา
โอ้ยแล้วแพนเค้กโอ้โห
แล้วก็เรียบร้อยครับลูกตีของเอมม่าครับโอ้โหหัวปูด
หัวชนกัน
หัวปูดเลยครับชนกันครับ
โค้ชขำเลย
โค้ชยังยิ้มได้ครับโอ้โห
โค้ชบอกระวังหัวก่อนลูกระวังหัว
เออเดี๋ยวดูครับดูครับดูครับ
จังหวะนี้ค่ะ
พุ่งมา
เออน่าหัวโขกนี่จังหวะลงนี่ครับดูจังหวะ
ตอน
เออ
ปณิสลาครับโอ้โ
โอ
ตอนลง
ห
้
ไม่โขกโขกตอนขึ้นนี่แหละค่ะ
ขึ้นกับเพื่อนขึ้นไปเจอเพื่อน อ่าครับตีลูกนี้และเรียบร้อยครับขึ้นแท่นครับ match point ครับ เอมมาเสิร์ฟข้ามไป
อุ้ย
มาจะบอกข้ามไปแล้วไม่ไม่ข้ามนะฮะเออจบ้เลยจบง่ายๆครับ
โอ้ยจบเลยครับ โอ เซตนี้ก็ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ครับเทพมงคลรังสีเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตครับ